ผิวจะกลับมาอ่อนเยาว์ห่างไกลริ้วรอยล่องลึก กระชับเรียบเนียนขึ้น หลังจากที่มีการใช้ไฟโตเซลเทคนูนาแทค 4 สัปดาห์ ด้วยนวัตกรรมไฟโตเซลเทคสร้างเซลล์ผิวใหม่ของสเต็มเซลล์อัดแน่นด้วยสารสกัดจากธรรมชาติมากกว่า 10 ชนิด มากกว่า 10 ชนิด เช่น พืชที่หายากจากเทือกเขาแอลป์สเต็มเซลล์จากแอปเปิลสายพันธุ์สวิตเซอร์แลนด์ เป็นสเต็มเซลล์จากพืชตัวแรกที่ได้นำมาใช้ ด้วยนวัตกรรมไฟโตเซลเทคจะเข้าบำรุงผิวได้อย่างรวดเร็ว กระตุ้นให้มีการสร้างคอลลาเจนอิลาสตินในชั้นผิว ลดเลือนริ้วรอยแห่งวัยหลังจากใช้แล้ว 28 วัน แก่ชรา ช่วยชะลอกระบวนการชราของผิวหนัง ริ้วรอยบริเวณรอบดวงตาลดลงโกลเด้นซีเป็นนวัตกรรมที่พรีเมียมมากของนาโนวิตามินซีทองคำกลูตาไทโอน ผิวเราจะดูกระจ่างใส ยังมีไฮยาคอมเพล็กซ์อีก เป็นนาโนไฮยาลูรอนิกแอซิดซึ่งโมเลกุลเล็กมาก เก็บความชุ่มชื้นทั้งภายในและภายนอกของผิว นานกว่าไฮยาทั่วไปถึง 2 เท่า และเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ล็อกความชุ่มชื้นของผิวด้วยโซเดียมไฮยาลูโรเนตลดความแห้งกร้านของผิวที่เกิดจากการขาดการบำรุง ยังมีเลสโนแล้วก็กิกกะไว้ที่ช่วยในการต้านอนุมูลอิสระ ลดการระคายเคืองผิวร่วมกับอะลันโทอิน ซึ่งช่วยปลอบประโลมผิว สารสกัดจากส้มแมนดาริน เขาจะช่วยปรับช่องว่างระหว่างเซลล์ผิวให้เล็กลง ผิวเราจะเรียบเนียนฉ่ำวาวจากภายในของเซลล์ผิว เมลวอยเขาจะช่วยลดเลือนจุดด่างดำ มาเจสเต็มปกป้องผิวจากมลภาวะ UV จากแสงแดด รวมไปถึงแสงสีฟ้าด้วย ลดการอักเสบของเซลล์ผิว ยกกระชับผิวหน้าและลำคอ ยังมีบีเทน Organic Argan Oil ต้านอนุมูลอิสระ บำรุงผิวฟื้นฟูเซลล์ผิว ลดความแห้งกร้าน ลดริ้วรอยด้วยนวัตกรรมที่ล้ำสมัยไฟโตเซลเทค เพื่อบำรุงผิวให้นุ่มเด้งชุ่มชื้น ดูอ่อนเยาว์สะกดทุกสายตาด้วยครีมบำรุงสูตรพิเศษ เนื้อบางเบาไม่เหนอะหนะ MONTRA Complete Aging Cream.